รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับกาก้านวินยาศรีกับรายการ In for Life TV วันนี้กาก้าก็อยู่ที่ YSDC ซึ่งเป็นโชว์รูมสำหรับโชว์สินค้าหรือว่าขายสินค้านั่นเอง วันนี้ก็จะเป็นงานของวันเสาร์เหงาได้ไง เขาถามมาวันเสาร์ว่าเหงาได้ไง ก็ไม่รู้เขาไปไหนกันหมด แสดงว่าเขามาที่ YSDC ก็จะออกคึกคืนนิดนึงก็จะมี meeting ของกลุ่มมอเตอร์ไซค์ที่มาโชว์รถมาโชว์สินค้ากันที่ YSDC ส่วนจะมีสินค้าอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันกับกาก้าครับว่าที่ YSDC หรือวันเสาร์เหงาได้ไงงั้น มีอะไรมาโชว์กันบ้าง มีบูธอะไรมาออกบ้างสำหรับท่านผู้ชมหรือลูกค้าที่ต้องการหาสินค้านั้นๆอยู่ อาจจะมาเจอที่นี่ก็ได้ครับ ก็ลองติดตามดูครับกับงานที่นี่ครับ YSDC ว่าโชว์รูมแห่งนี้มีอะไรโชว์บ้าง
คุณเชื่อในพลังแห่งอนาคตไหม ใหม่ EvoTech Technology ปฏิวัติเทคโนโลยีการขับเคลื่อนที่ผสาน 3 พลังแห่งอนาคต Endurance ขีดสุดการปกป้อง ทนทานทุกสภาวะ Efficiency แรงเต็มกำลังสมรรถนะและประหยัดเชื้อเพลิงสูงสุด Environment ลดมลพิษเพื่อโลก ขีดสุดพลังเพื่อเครื่องยนต์ ในน้ำมันเครื่อง Performa ด้วยนวัตกรรม Smart Molecule ที่มาพร้อมมาตรฐานใหม่ล่าสุด API SP และ ILSAC GF6A พลังขับเคลื่อนยานยนต์สู่อนาคตที่ดีกว่า ใหม่ EvoTech Technology ในน้ำมันเครื่อง Performa by PTT Lubricants
The Moving Innovation.
Sport Two Tone พรีเมียมทุกสัมผัส ปลอดภัยกว่าด้วยระบบ AYC เพราะชีวิตไม่ได้มีแค่มุมเดียว New Mitsubishi Xpander Cross
YSS นะครับก็จะมี รถโมบายให้บริการสำหรับลูกค้าทั่วไป ใครสนใจนะครับติดต่อมาที่ YSS รวมไปถึงการติดตั้งการใส่แนะนำนะครับท่านผู้ชมครับอย่าใส่เองโดยที่ไม่มีข้อมูลนะครับถ้าจะเอาไปใส่เองแนะนำให้สอบถามข้อมูลหรือหาข้อมูลให้ดีก่อน เพราะว่าการ set up โช้คนั้น มีความปลอดภัยเข้ามาเกี่ยวข้องรวมถึงการยึดเกาะถนนเข้ามาเกี่ยวข้องการเข้าโค้งเป็นยังไง rebound ของโช้คเป็นยังไงค่า K สปริงของโช้คเป็นยังไงบางท่านอาจจะยังไม่รู้ลึกถึงขนาดนั้นเพราะว่าถ้าเราใส่ค่า K หรือกระทั่ง rebound ของรถที่ไม่ตรงกับสเปคหรือการใช้งานจริงๆอาจจะก่อให้เกิดอันตรายกับการใช้งานเพราะว่าการยึดเกาะถนนเป็นสิ่งสำคัญครับเดี๋ยวจะมาว่าเอ๊ะผมใส่ YSS ไปแล้วทำไมโช้คผมไม่ดีขึ้นก็แสดงว่าเราอาจจะเลือกสินค้าที่ไม่ตรงตามสเปคก็ได้ก็แนะนำว่าให้ศึกษาก่อนพูดคุยก่อน สอบถามไปที่ YSS ก่อนได้ครับก็มีสินค้าอะไรก็เข้าไปชมที่ YSS ได้ครับผมนี้ก็จะเป็นโซนของมอเตอร์ไซค์ลูกค้าหรือว่า ของ คนที่อยากจะมา ดูสินค้าของ YSS รวมถึงมา meeting กันมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันสำหรับการใส่โช้คมอเตอร์ไซค์แม้กระทั่งการแต่งมอเตอร์ไซค์แบบเป็นแนวออกแนว custom ของมอเตอร์ไซค์นะมีหลากหลายรุ่นที่มาที่งาน YSS แห่งนี้ก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้แลกมองหาอะไรซึ่งกันและกันว่าการใช้งานของรถแต่ละรุ่นเป็นยังไงรวมถึงข้อมูลต่างๆที่บางคนอาจจะอยากจะพบปะเพื่อนฝูงเพื่อนๆนะฮะอันนี้ก็จะเป็น Suzuki Raider ซึ่งจะเป็น 150 ซึ่งเป็นรถที่ บอกได้เลยว่าแรงแรงจริงๆสำหรับเครื่องยนต์ 150 ก็ เป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็น 150 4 จังหวะที่ค่อนข้างที่จะแรงก็เอามาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันสำหรับ งาน meeting ครั้งนี้ของ YS วันเสาร์เหงาได้ไงแม่งจะเหงาไปยังไงล่ะเสียงดังขนาดนี้ก็รวมถึงจะอาจจะมีมอไซค์ที่มันเป็น แนว custom ของแต่ละคนความคิดของแต่ละคนหลากหลายของหลายแนวที่ชอบสไตล์อะไรที่มันคล้ายๆกันเหมือนกันก็มาพูดคุยกันก็ไม่ได้มีเฉพาะรถที่เป็นรถรุ่นใหม่ก็มีทั้งรถรุ่นเก่ารถคลาสสิกแปลกๆที่แต่ละคนก็จะชอบมาสร้างสรรค์จัดทำกันเองก็บอกได้เลยว่าคนไทยก็ประดิษฐ์ ชิ้นงานแต่ละอย่างออกมาได้สวยงามมากเลยทีเดียวก็ยังมีอีกหลายๆอย่างที่เราจะต้องไปชมต่อครับก็เดินมาถึงบูธซูซูกิที่มีรถมาโชว์3สไตล์ก็คือเป็น superbike ที่เป็นตัว 1000 ซีซีมาโชว์แล้วก็เป็น ตัวลุยลุยป่าลุยเขาลุยโคลนก็จะเป็นรุ่นสไตล์ออกแนว touring สำหรับคนที่ชอบขับขี่ในสไตล์ออกชมเที่ยวภูเขาหรือออกแนวลุยๆสไตล์ที่ ลุยๆว่าง่ายๆเข้าป่าเขาอ่ะแล้วก็อีกหนึ่งรุ่นก็จะเป็นสกูตเตอร์ big scooter ที่เป็นรถสไตล์เกียร์ออโต้แต่ว่าซีซีที่เยอะขับขี่สะดวกสบายในการใช้งานก็ซูซูกิก็มีให้เลือกหลายอย่างหลายยี่ห้อหลายไม่ใช่หลายยี่ห้อหลายรุ่นสำหรับลูกค้าที่ต้องการหลายแนวที่จะไปใช้งานก็จะไม่ได้มีเฉพาะรถใหญ่ก็จะมีรถเล็กให้เราไปใช้งานจับจ่ายตลาดได้ด้วยสไตล์นี้ก็จะเป็นสไตล์แบบ touring หลายๆท่านอาจจะชอบในการออกทริปบอกได้เลยว่าซูซูกิมีตัวเลือกให้เลือกหลายรุ่นลองเข้าไปชมครับที่บูธซูซูกิครับ ครับกาก้าก็เดินมาอีกถึงอีกหนึ่งบูธที่เป็นตัว Harley Davidson ที่บอกได้เลยว่า หลาย ๆ ท่านมีความใฝ่ฝันมีความต้องการที่อยากจะได้มาครอบครองในรถยี่ห้อนี้สไตล์แบบนี้ วันนี้ฮาร์เลย์ก็ได้นำตัว Sportster S มาเป็นตัวเด่นแล้วก็ Sport Glide บอกได้เลยว่าความแตกต่างที่หล่อนั้นหล่อแตกต่างกัน แต่อยู่ที่ความตรงใจของท่านผู้ชมนะว่า คันไหนรุ่นไหนที่ตรงใจของท่านผู้ชมก็มาชมกันที่บูธฮาร์ลีย์เดวิสันบอกได้เลยว่า โอ้ยกาก้านี่เห็นแล้วแบบน้ำลายไหลน้ำลายไหลตลอดเลยครับสำหรับบูธทุกบูธที่เดินมานี่ก็สวยๆทั้งนั้นเลยครับลองมาชมกันครับ
All Facio All New Yamaha Fazzio New Style My Gen.
New Style My Gen.
เฮ้ยช่างอยากเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอะแบบไหนดีอะ
ถ้ารถหัวฉีดเกียร์ธรรมดาช่างเชียร์ Challenger 4T ฝาน้ำเงิน ช่างพร้อม รถพร้อม น้ำมันเครื่องพร้อม 3 4 Challenger 4T ฝาน้ำเงิน มาตรฐานสูงสุด JASO MA2 ป้องกันคลัตช์ลื่นเข้าเกียร์ง่ายไม่สะดุดเร่งแรงประหยัดน้ำมันตอบสนองทุกจังหวะ
เฮ้ยเอาขวดนี่แหละพี่
รถหัวฉีดเกียร์ธรรมดา ช่างเชียร์ Challenger 4T ฝาน้ำเงิน
ครับตอนนี้ก็ลองของจริงแล้วครับสำหรับการทดสอบโช้ค YSS ที่ใส่กับ X-Max นะครับ ลองดูว่าใส่ไปแล้วจะนุ่มนวลหรือว่าจะเป็นยังไง ดูแล้วคนกับรถนี่ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันมากเลย ลองดูครับ โอ้โห ตกใจกับอีเสียงดังนี่ <laughs> บอกได้เลยครับไม่ง่ายสำหรับการขี่รถทดสอบ แต่ด้วยศักยภาพของโช้คที่ ให้สมรรถนะที่ดี ก็เลยจากขับขี่ที่ยากก็จะกลายเป็นง่ายขึ้น การดูแลรถควบคุมรถก็จะ ง่ายขึ้นแต่สำหรับ คนที่ยังไม่ชินกับรถหรือการใช้งานอย่างผมเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้มอเตอร์ไซค์เป็นหลัก ก็ต้องระวังนิดนึงการขับขี่ก็ต้องนึกถึงความปลอดภัยหน่อยเพราะว่าการขับขี่นั้น ถ้าเราประมาทก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ แต่ส่วนเรื่องของโช้คก็จะช่วยในการ support แรงกระแทก หรือการซับ ของแรงสะเทือนของรถได้ดี เนื่องจากการเบรกการทรงตัวนั้นน้ำหนักของ รถจะไปอยู่ที่ล้อ ซึ่งล้อก็จะรับน้ำหนักจากโช้คลงมา ถ้าโช้คที่เป็นโช้คที่ไม่ดีหรือกระด้างเกินไป ก็จะทำให้การทรงตัวหรือน้ำหนักนั้นการถ่ายเทน้ำหนักไปล้อ แต่ละล้อนั้นก็จะแตกต่างกันออกไป การซับแรงกระแทกก็จะเพี้ยนออกไป แต่ YSS ทุกรุ่นที่ใช้ในของไม่ว่าจะเป็นรถกระบะ หรือไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ทุกรุ่นที่ผลิตออกมาก็ได้ทดสอบมาหลาย ๆ รุ่นแล้วว่าผ่านมาตรฐานในการทดสอบเรียบร้อย บอกได้เลยครับว่าชัวร์ YSS ครับกาก้าก็จะสอบถามทางเจ้าหน้าที่ของ YSS นะครับว่ามอเตอร์ไซค์คันนี้ได้ปรับเปลี่ยนอะไรมาบ้างสำหรับ YSS ในการใส่เข้าไปในการที่เอารถมาทดสอบครั้งนี้ได้เปลี่ยนชิ้นไหนไปบ้างครับ
ครับผมโอเคครับก็รถYamaha X-Max คันนี้นะครับจริงๆเนี่ยก็ได้ปรับเปลี่ยนทั้งโช้คอัพด้านหน้าและก็ด้านหลังเนี่ยแบบครบถ้วนเลยโดยเฉพาะด้านหน้านะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวFork
ครับ
Upgrade Kit นะครับที่เป็นการเปลี่ยนชุดไส้ในนะครับผมเป็นตัวอัปเกรดก็คือจะให้ความรู้สึกนุ่มนวลกว่า
ครับ
อย่างที่พี่กาก้าเนี่ยได้ขับทดสอบโช้คที่เป็นระนาดขนาดเล็กนี้แล้วนะครับก็รู้สึกว่ามันเป็น bump ที่เราสามารถพบเจอได้ในทั่วๆไปถนนทั่วๆไปครับก็จะให้ความนุ่มนวลแต่ว่าที่พิเศษเลยนั่นคือตัวของโช้คอัพด้านหลังครับที่เป็นรุ่น
ครับ
GTX นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของเราครับซึ่งถามว่าดีขึ้นยังไง 1 คือ setting ใหม่ครับเป็น generation ใหม่นะครับ
ครับ
เหมือนรถที่เวลาออกแบบใหม่ปุ๊บ ตัวนี้คือแบบเป็นตัว new model เลยนะครับ ออกแบบใหม่หมด
อ๋อ
setting ใหม่หมดนะครับ แล้วก็วัสดุเนี่ยยังเป็นอลูมิเนียมด้วยนะครับ ให้เรื่อง
ฮะ
ของน้ำหนักเนี่ยมันเบา แล้วก็ความนุ่มนวลการปรับเซตเนี่ยปรับได้ง่ายนะครับก็ตอนนี้คือทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยครับผมแบบ
อ๋อ
full option จาก YSS ครับ
ครับ ก็ก่อนที่ผมจะลงทดสอบนะฮะก็ได้ดูทางเจ้าหน้าที่เขาได้ทำการทดสอบให้ดูก่อน เนื่องจากโอ้โหขับคล่องแคล่วมากเลย
ครับ
พอผมลงไปเนี่ยไม่ได้ชินกับรถแต่โดยที่โช้คเขาดีก็เลยทำให้ผมเนี่ยขับขี่ง่ายขึ้น ความแตกต่างมันก็คือตรงนี้ถ้าเกิดเป็นโช้คที่
ครับ
ไม่ดีและคนที่ไม่ถนัดมอเตอร์ไซค์อย่างผม
ครับ
ก็อาจจะเกิดอันตรายได้
ครับ ครับโดยเฉพาะเลยถ้าเกิดว่าเป็นรถโช้คอัพเดิมๆเนี่ยสิ่งที่จะพบเจอได้เลยคือเรื่องของการที่มันกระแทกต่อเนื่องอย่างเงี้ยครับ
ครับ
มันจะรู้สึกกระด้างแล้วมันจะควบคุมยากโดยเฉพาะจังหวะที่เราจะเลี้ยวนะฮะมันกระด้างกระด้างตลอดเนี่ยมันจะเลี้ยวยากแล้วก็จะควบคุมลายเลี้ยวเนี่ยค่อนข้างลำบาก
อ๋อ
นะครับ
ผมก็ว่าอยู่ทำไม ไอ้เงื้องอย่างผมเนี่ยรถมันไปได้แสดงว่ามีการปรับเปลี่ยนสิ่งที่ทำให้เราขับขี่ง่ายขึ้น
ครับผมก็เป็นตัวช่วยด้วยครับ
โอเคครับ ฮะขอบคุณทาง YS มากครับสำหรับให้ข้อมูลและการในการทดสอบรถในครั้งนี้ครับขอบคุณคุณแบงค์มากครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ ยินดีมากครับ ครับมากครับ
Honda City eHEV ใหม่ Sport Premium กว้าง แรง ประหยัด ปลอดภัยกับ Honda Sensing แรงล้ำ ประหยัดครบ คำตอบของวันนี้
ล่าสุดแห่งดีไซน์ พรีเมียมใหม่ของความ grand Yamaha Grand Filano Hybrid Connected ใหม่ ยกระดับความ high class ไปอีกขั้น ชีวิตมีคลาส smart style premium ความภูมิใจครั้งใหม่ที่ grand กว่าที่เคย ใหม่ Yamaha Grand Filano Hybrid Connected
Give it to me like.
ก็ในฐานะของบริษัท US Motorbike นะครับที่วันนี้เรามาฉลองครบรอบ 5 ปี นะครับในงาน USM 5 Year Celebration นะครับซึ่งเรามีสาขาปัจจุบันนี้เรามีทั้งหมด 3 สาขานะครับคือที่อุบลราชธานีที่หาดใหญ่ แล้วก็ล่าสุดคือที่สาขาธนบุรีนะครับที่อยู่บริเวณวงเวียนพระราม 5 ราชพฤกษ์แห่งนี้ นะครับก็ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ส่งมอบนะครับรถจำนวนมากนะครับให้กับลูกค้าแล้วก็ดูแลนะครับในส่วนของบริการหลังการขายเนี่ยให้กับลูกค้า เป็นจำนวนมากนะครับที่ชอบในแบรนด์ Harley Davidson นะครับและในวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับที่เรามาร่วมเฉลิมฉลองกันนะครับในงาน USM 5 Year Celebration นะครับก็โดยเฉพาะปีนี้เป็นปีพิเศษนะครับว่าปีนี้ Harley Davidson เนี่ยฉลองครบรอบ 120 ปีด้วยนะครับ อย่างวันนี้ที่เรานำมาเนี่ยก็จะมีรถเป็นตัว Anniversary พิเศษนะครับ 2 รุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Ultra Limited นะครับ 110 ปี Anniversary นะครับซึ่งเป็นรถ Limited Edition นะครับผลิตมาจำนวนจำกัด แล้วก็ที่อยู่ด้านหน้าของผมคันนี้สีแดงนะครับก็จะเป็นรถ 120 ปี Anniversary Road Glide นะครับซึ่งเป็นรถ Limited Edition เช่นเดียวกันนะครับก็อยากให้ทุกคนได้เข้ามาชมนะครับแล้วก็ร่วมสนุกกับกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นนะครับวันพรุ่งนี้เราจะมีกิจกรรม CSR นะครับไปร่วมกันทำบุญนะครับกับมูลนิธิเซนต์มาร์ตินนะครับแล้วก็มีกิจกรรมงานปาร์ตี้ต่างๆนะครับแล้วก็มีวงดนตรีมาเล่นนะครับมอบความสุขให้กับทางไรเดอร์ทุกคนนะครับ ที่ Harley Davidson สาขาธนบุรีนะครับก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ฝากนะครับทุกท่านได้เข้ามาใช้บริการนะครับทีมงานผมทุกคนเนี่ยมีความพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะรับใช้ทุกท่านอย่างเต็มที่นะครับผมขอบคุณมากครับ
Give it to me like.
DCVT เดินหน้าลุยตลาดรถบัส ส่งแชสซีรถโดยสาร Mercedes-Benz รุ่น OH1626L นำเสนอนวัตกรรม หนุนผู้ประกอบการขนส่งมวลชน และการท่องเที่ยวหลังจากเปิดประเทศเต็มรูปแบบ ช่วยประหยัดต้นทุนพลังงาน คุ้มค่าการลงทุน พร้อมลดมลพิษ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สำหรับแชสซีรถบัส Mercedes-Benz รุ่น OH1626L สามารถนำไปประกอบเป็นรถโดยสารที่มีจำนวนที่นั่งตามกฎหมายกำหนดได้ทันที ได้รับการออกแบบสำหรับตัวถังรถโดยสารให้มีขนาดความยาว 12 เมตร เปี่ยมไปด้วยคุณภาพ แข็งแรง ทนทาน และใช้งานได้ยาวนาน ได้รับการพิสูจน์ความแข็งแกร่งมาแล้วทั่วโลก ด้วยเครื่องยนต์อันทรงพลัง Mercedes-Benz OM 906LA ให้กำลังสูงสุด 260 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 950 นิวตันเมตร ที่ 1,200 ถึง 1,600 รอบต่อนาที ระบบเกียร์ MBG 85-6 6 สปีด มาพร้อมระบบด้านเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูง ด้วยระบบป้องกันล้อล็อกจากการเบรกกระทันหัน ABS Engine Brake ที่เพิ่มกำลังเบรกถึง 30% ด้วยระบบเบรกเครื่องยนต์แบบ Top Brake ซึ่งเพิ่มความปลอดภัยของผู้ขับขี่และผู้โดยสาร ทั้งยังช่วยประหยัดเชื้อเพลิง และยืดอายุการใช้งานเพิ่มเติมได้อีกด้วย รวมถึงความสะดวกสบายที่เป็นแนวคิดสำคัญของ Mercedes-Benz ด้วยระบบกันสั่นสะเทือนให้ความรู้สึกนุ่มและสบายสำหรับผู้ขับขี่และผู้โดยสาร ทั้งนี้ DCVT เปิดตัวด้วยราคาแนะนำขายปลีก 2.65 ล้านบาท พร้อมแพ็กเกจบริการหลังการขายระยะประกัน 2 ปี หรือ 200,000 กิโลเมตร สำหรับระบบส่งกำลังและเครื่องยนต์ แถมฟรีอะไหล่บำรุงรักษา 17 รายการ 4 ปี หรือ 240,000 กิโลเมตร แล้วแต่ระยะใดถึงก่อน พบกับการเปิดตัวแชสซีรถบัส Mercedes-Benz รุ่น OH1626L ที่คุ้มค่าในทุกมิติได้แล้ววันนี้
เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่กาก้าพาเดินชมงานที่ YS กันแล้ว ก็มีหลากหลายบูธให้ท่านผู้ชมได้รับชมได้รับดูกันได้มองหาสินค้าที่ต้องการกัน หวังว่างานครั้งนี้ ที่เป็นงานของ YS วันเสาร์เหงาได้ไงสำหรับสัปดาห์นี้กาก้าก็หมดลงแล้ว จะติดตามกันใหม่ในครั้งหน้ากับรายการ Inforlife TV มีหลายช่องทางให้ท่านติดตามไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook หรือจะเป็น TikTok นะฮะก็ไปติดตามกันดูหลายช่องทางสำหรับ Inforlife TV ก็สัปดาห์หน้าหรือครั้งต่อไปนะครับ กาก้าจะพาไปดูอะไรนั้นต้องคอยติดตามกับ Inforlife TV ครับ